คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะคะ ในที่สุดนะ แพทเทิร์นไม่ยากนะ เป็นตัวนี้ที่เขียนว่า part 4อันนี้นะคะ ชิ้นส่วนก็คือไอตัวกลมๆข้างหลัง เรียกว่าเป็นออร่าก็แล้วกันเนาะ ออร่าเทวดาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แพทเทิร์น ขึ้นต้นด้วยก้นหอย 7x นะคะ แล้วก็สีเบอร์ 9 เนี่ยคือสีเหลือง ตัวนี้ที่อยู่ในห่อนะ แล้วก็เบอร์ 1 สีขาว ดิ้นทอง 2 เส้น เบอร์ 1 แล้วก็เบอร์ 9 อันเดิม เบอร์ 1 แล้วก็ดิ้นทอง 2 เส้น ตรงนี้ mark ไว้ก่อนว่าดิ้นทองอันสุดท้ายเนี่ย 2 แถว แถวสุดท้ายเนี่ย 16 17 เนี่ยจะใช้ลวดใส่เข้าไปด้วยนะคะ อ่ะ ทีนี้ตรงนี้เนี่ยแพทเทิร์นมันไม่ได้บอกไว้หรอก แต่เราจะถักแบบนี้ จนถึงแถวที่ 6 นะคะ ถัก 1 ชิ้น แล้วก็จนถึงแถวที่ 7 เนี่ยถักอีก 1 ชิ้น จะได้ 2 ชิ้นหน้าตาแบบนี้นะคะ เมื่อได้ชิ้นงาน 2 ชิ้นนะคะ เราจะเอาด้านผิดกับด้านผิดนะมาประกบกัน โดยดู รอยตะเข็บเนี่ยให้มันตั้งขึ้นอย่างนี้ทั้ง 2 ชิ้นก็ใกล้เคียงกันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะใช้ดิ้นทอง 2 เส้นนะ มาถักรอหอ โดยช่วงแรกเนี่ยเราจะถักแค่1 ใน 3 ของชิ้นงาน ก็คือประมาณช่วงบนตรงนี้กะกะเอานะคะ1 ใน 3 เอาตะเข็บตั้งขึ้นอย่างนี้นะ แล้วก็เวลารอหอเนี่ยเราก็จะใช้ตำแหน่งบนสุดของแถวหน้า เข้ากับ ตำแหน่งที่มันอยู่ในแถวเดียวกันนะแถวที่ 6 เหมือนกัน เข็มมันก็จะต้องจิ้มในลักษณะนี้ ก็คือแถว 6 กับแถว 6 อย่างนี้นะคะ แล้วก็ รอหอไป ทำไปเนี่ยนะคะ ก็ไล่ไปทีละหลัก ค่อยๆค่อยๆดูให้ตรงกัน พอเราถักได้ประมาณนี้ใช่ไหมคะ ก็ พักไว้ก่อนนะ ทีนี้เราจะใช้ไอตัวกระดุมแม่เหล็กนี้นะคะ มาติด ด้านหน้านี้เลย ด้านหน้าของชิ้นนี้ ตำแหน่งที่เราจะติดเนี่ย มันจะอยู่ประมาณ แถวสีขาว ระหว่างแถวสีขาว2แถวนี้ นะคะ ก็ เสียบลงไปก่อน1อัน เนี่ย เสียบลงไปก่อน1อัน หลังจากนั้นอีกตำแหน่งหนึ่งเนี่ยก็เว้นประมาณ3หรือ4หลักทีนี้เราต้องมาวัดเอาอะค่ะ ว่ามันจะพอดีกับหัวตรงนี้ ที่ตำแหน่งไหน นะอันนี้สามารถวัดได้เองเลยนะแต่จากครั้งที่แล้วที่ทำเนี่ยก็จะเว้นอยู่ประมาณ3หรือ4หลักใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด นะ ก็เสียบลงไปก่อน นี่ค่ะเราก็ลองดูก่อนว่ามันตำแหน่งมันใช่ไหม ต้องลองติดให้ได้ก่อนนะ ของรีบ ได้ประมาณนี้พอดี นะคะ เมื่อได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วเนี่ยเราก็ทำเหมือนเดิม นะคะก็คือใช้ แผ่นล็อกข้างหลัง แล้วก็เอาอะไรแข็งๆมากดเหมือนเดิม นะคะล็อกไปทั้ง2ชิ้นจากนั้นเมื่อเราสมมติว่าเราล็อกเสร็จแล้วนะ ก็คือถักรอหอต่อให้ครบวง นะคะ ถักรอหอต่อให้ครบวงแล้วก็ ตัดไหมซ่อนปลายได้เลยจากนั้นตรงนี้เราก็จะกลับมาที่ แพทเทิร์นนะคะ นี่นะคะพอเราจะถักต่อใช่ไหมเราเอาด้านที่เป็นกระดุมเนี่ยเป็นด้านที่หันเข้าหาเรานะเป็นด้านถูกนะ แล้วก็ถักต่อด้วยแถว8ได้เลยนะคะอันนี้พอดีรี่ ทำมาก่อนนะ แล้วก็ตามแพทเทิร์นเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมว่าแถว16 17ใส่ลวดเข้าไปด้วยนะคะ ถ้าทำมาถึงตรงนี้แล้วแสดงว่างานเสร็จแล้วนะคะทีนี้ก่อนจะไปนิดนึงไอตัวแผ่นออร่าอันเนี้ย สมมุติว่าเราต้องการทำกระต่ายตัวที่2ที่3แล้วเราไม่มีกระดุมอ่ะ อันนี้เป็นไอเดียเฉยๆนะรี่ใช้ตัวตะขอเล็กๆหรือจะใช้กระดุมแป๊กก็ได้นะถ้ามีหรือสะดวกจะทำแบบนั้นก็ได้ส่วนด้านหลังตรงเนี้ย รี่ใช้เป็นการเย็บแบบตัวหนอน นะคะ ก็เป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆนะเวลาใช้ก็ เกี่ยวลงไปในตัวหนอนก็จะติดได้เหมือนกันตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาถักต่อ อ่ะทีนี้ประกอบ กระต่ายนะคะก็คือใช้วิธีการติดกาวลงไปที่ฐาน นะเสร็จแล้ว ตรงนี้ก็ติดกาวตัวริบบิ้นตรงนี้นะคะจัดทรงแล้วก็หาตำแหน่งว่าจะติดกาวตรงไหนของรีดติดตรงนี้ตำแหน่งหนึ่งนะคะให้มันอยู่แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ แค่นั้นเองนะก็ได้แล้วตัวออร่าเวลาติดเนี่ยให้เอาตัวกระดุมเนี่ยไว้ด้านล่างนะ ก็จะได้ลักษณะอย่างนี้ นะคะตัวฐาน หมุนขวา นะคะใส่เข้าไปแล้วก็หมุนขวา กล่องดนตรีที่รี่ขายเซตนี้เนี่ยรี่ได้อัปเกรดตัวกล่องดนตรีให้มัน ตัวข้างในเนี่ยค่ะมันเสียงดีขึ้นนะก็เป็นกล่องดนตรี18ตัวโน้ตเพลง Always with Me นะคะ ก็หมุน นี่นะคะ เสียงก็จะดีแบบนี้ ถ้าซื้อจากที่อื่นก็จะไม่ได้เพลงนี้นะ อันนี้รี่ถือว่ารี่อัปเกรดให้ เป็นการขอบคุณนะคะที่ติดตาม แล้วก็ กล่องดนตรีกระต่ายตัวนี้เนี่ยรี่ใช้เวลาในการทำหลายเดือนมากๆ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆพี่ๆที่ได้ซื้อสินค้าไปจะเห็นถึงความตั้งใจนะคะ แล้วก็สามารถทำสินค้าออกมาได้เสร็จสมบูรณ์ ติดตรงไหนก็สามารถทักมาสอบถามได้ทุกช่องทาง นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube Shopee อะไรอย่างนี้ Lazada ก็ได้นะคะ ที่มีขายสินค้าอยู่ สามารถทักได้หมดเลย ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามจนถึงตอนนี้ แล้วก็ขอให้มีความสุขกับงานฝีมือค่ะ